สำหรับโพแทสเซียมแล้วถือว่าเป็นธาตุอาหารหลักที่มีความจำเป็นสำหรับพืชเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดเขาขาดโพแทสเซียมเนี่ยจะทำให้ผลผลิตเราเนี่ยตกต่ำแล้วก็ไม่มีคุณภาพ โพแทสเซียมส่วนใหญ่แล้วนะครับจะอยู่ในรูปแบบของผลึกที่เป็นหิน หรือจะได้มาจากการเผาไหม้อย่างขี้เถ้าถ่าน และในวันนี้เองนะครับเราจะมาแนะนำเทคนิคการสกัดโพแทสเซียมจากขี้เถ้าถ่าน จะทำการแช่ขี้เถ้าถ่านกับน้ำเราจะแช่เป็นเวลาอย่างน้อย 3 คืน หลังจากเราเทขี้เถ้าถ่านลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการคนก่อน ในส่วนที่เป็นเศษถ่านเราจะเห็นว่าลอยอยู่ด้านบนให้เราเอาออก หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราควรที่จะแช่น้ำขี้เถ้าเนี่ยเก็บไว้ในร่มให้อากาศถ่ายเทได้ดี ตัวอย่างของพืชที่ขาดโพแทสเซียมนะครับตัวนี้จะเป็นพริกที่เราปลูกในกระถางก็คือลักษณะใบเขาเนี่ยจะซีดหลังจากที่เราแช่เป็นเวลา 3 คืนเป็นอย่างน้อยแล้วนะครับเราจะรินเอาส่วนที่เป็นน้ำใสๆเนี่ยไปใช้งานใช้ในอัตราส่วน 100 ซีซีต่อน้ำเปล่า 10 ลิตร แล้วก็ราดรดบริเวณโคนต้นควรที่จะใช้ในช่วงเวลาเย็น สามารถที่จะใช้ได้ตลอดทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งจนกว่าลักษณะอาการที่เรากล่าวมาแล้วเนี่ยมันจะหายไป สามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตเลย ส่วนที่เป็นกากขี้เถ้านะครับเราสามารถที่จะนำไปโรยบริเวณโคนต้นไม้เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินได้ ประโยชน์ของการใช้โพแทสเซียมนะครับก็คือจะทำให้ต้นพืชของเรามีการเจริญเติบโตที่ดี มีความแข็งแรง เพิ่มสีสันให้กับพืชผักผลไม้ของเราได้ดี ช่วยในเรื่องของการปรับปรุงรสชาติให้มีความหวานความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ซึ่งขี้เถ้าถ่านเองนะครับถือว่าเป็นของเหลือใช้จากครัวเรือน ถือว่าเป็นโพแทสเซียมที่เราหาได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เป็นโพแทสเซียมที่เราไม่ต้องลงทุน เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ จากที่ทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ